ก่อนจะไปต่อเนี่ยผมอยากจะบอกตรงนี้นิดนึงนะครับ เพื่อนๆบอกว่าที่ผมสรุปมาแล้วเนี่ยทำไมมันยังเป็นหลายๆ bullet อยู่นะครับทำไมมันไม่สั้นกว่านี้ จริงๆแล้วจะสรุปให้สั้นกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่สาเหตุที่เป็น เอ่อ เนื้อหายืดยาวอันนี้เนี่ยเพราะผมต้องการคงคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่คุณจี๊ดเขาใช้อยู่แล้ว หลายๆคนเนี่ยบ่นว่า ไม่เข้าใจ context ไม่เข้าใจคำคำแปลไม่เข้าใจบริบทกันนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาผมสรุปมาแล้วเนี่ยก็คือไม่ได้ตัดทอนตรงนั้นทิ้งนะครับ พยายามจะให้คำศัพท์ภาษาอังกฤษพวกนั้นยังอยู่เพื่อที่ผมจะได้ใช้โอกาสนี้อธิบายความต่างๆให้เพื่อนๆได้ทราบนะครับ ว่าคุณจี๊ดใช้คำศัพท์อันนั้นเนี่ยมันหมายความว่าอย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นเนื้อมันก็เลยยังยืดยาวอยู่นะครับ ไม่ได้หดสั้นลง มากจนเกินไปนะครับ เรามาไปต่อกันเลย คุณจี๊ดก็พูดถึงว่าสมมุติเรา revise organization chart แล้วเนี่ย แล้วทำอะไรต่อล่ะ ต้องมองหาอะไรต่อนะฮะ คุณจี๊ดก็บอกว่าทำอะไรก็คือต้องทำให้ทุกคนในองค์กรเนี่ยนะครับ ชัดเจนต้องพูดเหมือนกันต้องเห็นเหมือนกัน แล้วก็หลายๆครั้งเนี่ย คุณจี๊ดท่านพบว่ามันไม่ solid นะครับ คือ จะ solid ได้ก็คือทำไมครับ องค์กรมันมีความกระชับนะฮะ ตัดแต่งให้มัน lean แล้วตัดพวก fat ออกไป อย่างนี้มันถึงจะ solid นะครับ ถัดมาอีกประเด็นหนึ่งท่านบอกว่าบางคนเนี่ยเอาแต่บ่นขาดทีมเวิร์ก โน่นนี่นั่นไม่ทุกคนไม่ประสานงานกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จะจะได้ยินคนชอบบ่นอย่างนี้ประจำประจำนะครับแต่จริงๆเนี่ยคุณจี๊ดก็ย้อนถามว่าเอ้ยแล้วจริงๆคุณรู้ไหมว่าเนี่ยทีมของคุณมีใครบ้าง ทีมคุณต้องการ input อะไรแล้ว deliver หรือส่ง output ต่อไปให้ใครใช้งานต่อบ้างนะครับ อ่าอันนี้แหละครับทีมที่คุณต้องเข้าใจในความหมายของอันนี้นะครับ ก็คือ who is doing what in the team ในทีมคุณทำอะไรบ้าง รับอะไรเข้ามาจะส่งอะไรออก แล้วก็ทีมของคุณมี objective อย่างไรบ้างนะฮะทีมในความหมายนี้ต่างหากที่คุณจี๊ดอยากให้เราเข้าใจจริงๆนะฮะ จากมา แกก็ยังชี้เห็นอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าเดี๋ยวนี้ก็ต้อง quick to react นะครับ ก็คือต้องตอบสนองนะฮะ ตอบสนองอย่างรวดเร็วนะฮะ แล้วก็เน้น performance ให้มากนะครับ เน้น performance ให้มาก เน้นผลลัพธ์ให้มากนะครับ ถ้าคุณได้รู้จักทีมคุณดีแล้วเนี่ย คุณก็จะเข้าใจนะครับว่า skill ของที่ทีมคุณมีเนี่ย มันตรงตาม purpose นะครับ จุดประสงค์ หรือความต้องการ ของทางผู้บริหารหรือเปล่าครับ ไม่ใช่แบบว่าอยู่ดีๆ ทุกคนในทีมก็ตื่นขึ้นมา หรือมี เอช อาร์ ตื่นขึ้นมาบอกว่า เอ้ย นี่เราต้องมา reskill upskill กันแล้วนะ แต่คุณจี๊ดก็จะย้อนถามว่า นี่แล้วคุณรู้หรือเปล่าว่า what skill นะคือ skill อะไรที่คุณจะ upskill reskill อ่ะคุณตอบได้ไหม อ่า นะครับทีนี้ skill อะไรนะคุณจี๊ดก็บอกว่า skill to deliver นั่นเองนะฮะซึ่งก็จะเป็นผลมาจากความเข้าใจอันบนว่า deliver เนี่ยก็คือสิ่งที่คุณจะ deliver เนี่ย deliver อะไร ก็จะได้เข้าใจว่าจะต้องใช้ skill อะไรนะครับ คุณจี๊ดท่านก็บอกอีกว่าจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องเป็นอะไรที่แบบเซ็กซี่ที่ตอนนี้เขาเห่อพูดกันว่าต้องเป็น Big Data ต้องเป็น Data Analytics บางครั้งมันก็อาจจะง่ายกว่านั้นเยอะนะครับ เดี๋ยวก็จะมีขยายความต่อๆไปนะฮะ No need to be all those digital skills นะครับ ก็คือไม่หมายความว่าจะเป็น digital skills เท่านั้นครับ ถัดมานะครับ ต่อไปตอนที่สองนะฮะ ท่อนที่สองเนี่ย คุณจี๊ดก็ยกตัวอย่างองค์กรที่คุณจี๊ดทำอยู่นะฮะ นั่นก็คือ เอส แอนด์ พี ก็คือธุรกิจ Foods นั่นเองนะครับ เมื่อก่อนคุณจี๊ดก็บอกว่าจะมีแค่ทำ dine in dine หรือว่าศัพท์อันนี้มันมาจากชุดเดียวกันก็คือ dinner หรืออาหารเย็นนะฮะ dine อันนี้ก็คือว่าการเข้าไปรับประทานที่ร้านนั่นเองนะฮะ dine in นะฮะ ทานในร้าน แต่ตอนนี้เนี่ย ซึ่งถ้า dine in เนี่ย มันก็คือแค่แคชเชียร์เก็บตังค์นะฮะ เรียกเช็คบิลอะไรเงี้ยก็คือโอเคแล้ว แต่ตอนนี้เนี่ย คือคุณจี๊ดบอกว่ามันมี delivery ที่โตแบบเยอะมากเลยนะฮะ มี Gojek มี Grab Food มี Food Panda มี Robinhood เต็มไปหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่คุณจี๊ดจะต้องดีลก็คือว่าต้องดีลกับพวกแพลตฟอร์มพวกนี้ หรือเราเรียกอีกแบบนึงก็ aggregators นะครับ aggregators ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีขยายความอยู่ข้างหลัง aggregate ก็คือรวบรวมเข้ามานะฮะ ก็คือแพลตฟอร์มตัวนี้เนี่ย Food Panda ใช่ไหมฮะ มันก็รวบรวมร้านอะไรต่างๆ ที่เป็นเครือข่ายของเขาที่จะส่ง และร้านเดียวกันมันก็ส่งได้หลายอย่างด้วย จะ Food Panda ก็ได้ จะ Gojek จะ Grab จะอะไรอะไรหลายๆแบบนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่ใช่แคชเชียร์อย่างเดียวแล้วครับ เพราะว่าท่านดูที่โต๊ะเอาได้เลยนะฮะ มีพวกโอ้โห device ประหลาดเต็มไปหมดเลย ถ้าท่านไปสั่งของตามร้านอาหารตอนนี้จะเห็น ก็จะมีพวก เอ่อ terminal หรือมีพวก device มาจาก Food Panda ก็มีมีอะไรออกมา มีอะไรเป็นคล้ายๆมือถืออยู่อันนึง มี device อยู่อันนึง เจ้านี้ก็จะมีแท็บเล็ตแจกมาอันนึงนะฮะ กองกันเป็นตั้งๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย จะเรียกว่าแคชเชียร์ต่อไปก็ไม่ได้ละ ก็ควรจะสมควรจะเรียกว่าเป็น order management persons นะครับ ทีนี้ถ้ามันเรียกให้ถูกแล้วก็คือจะเข้าใจว่าบทบาทหน้าที่ของเขามีอะไร แล้วก็ skills ที่เขาต้องใช้เนี่ยจะต้องมีอะไรบ้าง อย่างในกรณีนี้ก็เห็นชัดๆเลยนะครับ คนที่จะไปอยู่ในจุดที่เรียกว่า order management person ตรงนี้ได้ก็ต้องใช้อุปกรณ์พวกนี้ให้แบบโคตรคล่องเลยมาท่าไหนใช้ได้หมด key order เข้าไปยกเลิก order แจ้งปรับเปลี่ยนอะไรแบบนี้นะฮะ ซึ่งจะเห็นว่าพวกนี้มันไม่ใช่ เอ ไอ หรือไม่ใช่ Big Data เลยนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ทำไปเพื่ออะไรนะครับทำไปเพื่อ deliver better customer experience นะครับ ก็คือว่าส่งมอบต่อประสบการณ์ดีๆ ให้ลูกค้านะฮะเฮ้ย โอ้โห คุณมาลูกค้ามาใช้บริการที่ร้านเราเนี่ยมันเร็วนะ มันสะดวกนะ พอลูกค้าติดใจ ติดใจก็กลับมาใหม่ กลับมาใหม่ก็ได้รับ experience เดิม พอได้รับ experience เดิมที่ confirm ว่ามันดีแล้วเนี่ย ก็บอกต่อนะธุรกิจเราก็ growth ขึ้นนะครับ อ่าทีนี้มาดูคำศัพท์กันนะครับ aggregate นะครับอ่าแต่รูปที่เห็นในหน้าตะกี้นะครับก็คือคำนี้นะครับคำว่า aggregator ก็คือเป็น noun ก็คือเป็นตัวที่รวบรวมก็คือเป็นแพลตฟอร์มต่างๆ พวกนั้นเอง แต่ตอนนี้เราใช้ในรูป verb ในประโยคตัวอย่างอันนี้นะครับ The scores were aggregated to decide the winner นะฮะก็คือว่าเรารวบรวมนะฮะถูกรวบรวมรวบยอดนะฮะอันนี้ก็ aggregate นะถัดมา aggregate เนี่ยสะกดเหมือนกันเป๊ะเลยแต่อยู่ในรูป noun นะครับแปลว่าก้อนอะไรหรือเป็นว่ามวลรวมนะฮะดูประโยคตัวอย่างนะฮะ The investor purchased an aggregate of three thousand shares in a new startup company นะฮะก็คือผู้ลงทุนหรือ investor เนี่ยซื้อหุ้นเนี่ยรวมๆกันแล้วเนี่ยทั้งหมดแต่ซื้อต่างกำกลางต่างวาระกันนะฮะรวมๆแล้วทั้งหมดได้ สามพัน shares นะครับนี่ก็คือความหมายคำว่า aggregate